สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงเจนจิลาอ่อนสุด นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงธิดารัตน์บุญลา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ
และดิฉันชื่อเด็กหญิงศิรินทาวงเสือ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนของโรงเรียนบ้านโนนหินแร่ อำเภอกุดข้าวปุ้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุบลราชธานีเขตสอง พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง สารเคลือบผิวผลไม้ธรรมชาติ จากขี้ชันและน้ำมันยางนาค่ะ
สำหรับที่มาและความสำคัญของปัญหาจากการทำโครงงานเรื่อง สารเคลือบผิวผลไม้ธรรมชาติ จากขี้ชันและน้ำมันยางนา มีดังต่อไปนี้ค่ะ การสูญเสียคุณภาพของผลไม้หลังการเก็บเกี่ยวจากแปลงของเกษตรกรผู้ผลิตจนถึงผู้บริโภคเป็นปัญหาที่สำคัญมาก ซึ่งมีสาเหตุหลายประการได้แก่ การสูญเสียน้ำ การเกิดบาดแผล การเข้าทำลายของโรค แมลง และสัตว์ต่างๆ ระหว่างการเก็บเกี่ยว การขนส่ง และการวางจำหน่าย การเคลือบผิวผลไม้เป็นวิธีที่ช่วยลดการสูญเสียและยืดอายุการเก็บรักษาผลผลิตภายหลังการเก็บเกี่ยว โดยสารเคลือบที่นำมาใช้จะช่วยทดแทนชั้นไขธรรมชาติที่หลุดหายไปของผลไม้ ทำให้การสูญเสียน้ำและการแลกเปลี่ยนก๊าซลดน้อยลง สามารถคงคุณภาพของผลไม้เอาไว้ได้ นอกจากนี้สารเคลือบผิวยังช่วยให้เกิดความมันวาวกับผิวผลไม้ ทำให้ผลไม้มีความสวยงามน่ารับประทาน ปกป้องไม่ให้เกิดรอยช้ำและความเสียหายอื่นๆ ที่อาจเกิดจากการกระแทกระหว่างการลำเลียงขนส่ง จึงทำให้ผลไม้คงความสดใหม่ไว้ได้นานและไม่เหี่ยว และยังมีบทบาทสำคัญในการยับยั้งป้องกันการทำลายจากเชื้อโรคด้วยค่ะ กลุ่มของพวกเราจึงมีความสนใจที่จะศึกษาคุณสมบัติของสารเคลือบผิวผลไม้จากธรรมชาติ เพื่อให้มีความปลอดภัยต่อผู้บริโภค และพบว่าในชุมชนของเรามีต้นจิก ต้นลัง หรือต้นเต็งรังในธรรมชาติ ต้นไม้เหล่านี้จะมียางไม้ไหลย้อยออกมาจากต้นและแข็งตัวเรียกว่าขี้ชัน จากภูมิปัญญาชาวบ้านจะนำขี้ชันมาผสมกับน้ำมันจากต้นยางนา นำมาเคลือบตะกร้าที่สานด้วยไม้ไผ่ ทำให้ตะกร้าตักน้ำได้ จากคุณสมบัติดังกล่าว พบว่าขี้ชันที่ละลายในน้ำมันจากต้นยางนา มีคุณสมบัติในการเคลือบผิวได้ กลุ่มของพวกเราจึงมีความสนใจที่จะศึกษาคุณสมบัติของสารเคลือบผิวผลไม้ธรรมชาติ จากขี้ชันและน้ำมันยางนาว่าสามารถเคลือบผิวผลไม้ให้มีอายุการเก็บรักษาได้นานขึ้น ทดแทนสารเคลือบผิวผลไม้ที่เป็นสารสังเคราะห์ปลอดภัยต่อสุขภาพของผู้บริโภคและลดการใช้สารเคมีค่ะ
วัตถุประสงค์ในการทำโครงงาน เพื่อศึกษาอัตราส่วนที่เหมาะสมของขี้ชันและน้ำมันยางนา เพื่อนำมาทำเป็นสารเคลือบผิวผลไม้ และเพื่อเปรียบเทียบผลการเปลี่ยนแปลงคุณภาพของผลไม้ตัวอย่างที่เคลือบผิวด้วยสารเคลือบผิว วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้มีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ครกและสาก สอง กระปุกพลาสติก สาม ผ้าขาวบาง สี่ บีกเกอร์ ห้า ไม้พาย หก ช้อนตวงตักสาร เจ็ด เครื่องชั่งน้ำหนัก แปด กระติกน้ำร้อน เก้า ถุงมือยาง สิบ ขวดพลาสติก สิบเอ็ด กะละมัง สารที่ใช้ในการทดลองมีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ชันหรือขี้ชัน สอง น้ำมันจากต้นยางนา ผลไม้ตัวอย่างที่นำมาทดลอง หนึ่ง แตงกวา สอง มะนาว สาม มะม่วงดิบพันธุ์น้ำดอกไม้ สี่ ส้มเขียวหวาน
สำหรับการดำเนินการทดลองมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ การทดลองที่หนึ่ง ศึกษาอัตราส่วนที่เหมาะสมของขี้ชันและน้ำมันยางนา เพื่อนำมาทำเป็นสารเคลือบผิวผลไม้ เตรียมสารเคลือบผิวผลไม้ หนึ่ง บดผงชันด้วยครกให้ละเอียด ร่อนด้วยผ้าขาวบาง เก็บผงชันไว้ใช้ สอง ตวงขี้ชันปริมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ลงในบีกเกอร์ คนให้ผสมกัน สาม ตวงน้ำมันยางนาปริมาตร หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ลงในบีกเกอร์ที่เตรียมไว้ในข้อที่หนึ่ง ละลายให้เข้ากัน จะได้สารเคลือบผิวผลไม้สูตรที่หนึ่ง สี่ ทำตามขั้นตอนที่หนึ่งและสอง แต่เปลี่ยนปริมาณของขี้ชันจากหนึ่งช้อนโต๊ะเป็นสองและสามช้อนโต๊ะ จะได้สารเคลือบผิวผลไม้สูตรที่สองและสูตรที่สาม จะได้สารเคลือบผิวผลไม้สามสูตรที่มีความเข้มข้นของขี้ชันเรียงจากน้อยไปมากคือ สูตรที่หนึ่ง สอง และสาม ตามลำดับ นำสารเคลือบผิวที่ได้ทั้งสามสูตรไปทดลองในขั้นตอนที่สองต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่สอง ทดลองเปรียบเทียบผลการเปลี่ยนแปลงคุณภาพของผลไม้ตัวอย่างที่เคลือบผิวด้วยสารเคลือบผิวธรรมชาติจากขี้ชันและน้ำมันยางนากับผลไม้ที่ไม่ได้เคลือบผิวค่ะ นำผลไม้ตัวอย่างที่เตรียมไว้มาทำการทดลองดังนี้ค่ะ หนึ่ง ผลไม้ตัวอย่างไม่เคลือบผิวด้วยสารเคลือบผิวเป็นผลไม้ตัวอย่างควบคุม สอง เคลือบผิวผลไม้ตัวอย่างด้วยสารเคลือบผิวสูตรที่หนึ่ง สอง สาม ผึ่งให้แห้ง เก็บผลไม้ตัวอย่างที่ทำการทดลองไว้ในร่มที่อุณหภูมิห้อง สังเกตและบันทึกผล ตารางแสดงผลการเปรียบเทียบผลการเปลี่ยนแปลงคุณภาพของผลไม้ตัวอย่างที่เคลือบผิวด้วยสารเคลือบผิวธรรมชาติจากขี้ชันและน้ำมันยางนากับผลไม้ที่ไม่ได้เคลือบผิวเก็บรักษาที่อุณหภูมิห้องพบว่า แตงกวาที่ไม่ได้เคลือบผิวจะเริ่มปรากฏอาการของโรคบางส่วนในวันที่เจ็ดและเน่าเสียเหี่ยวทั้งหมดในวันที่สิบสี่ แตงกวาที่เคลือบผิวด้วยสูตรที่สองและสามจะเริ่มปรากฏอาการของโรคในวันที่สี่และเน่าเสียทั้งหมดในวันที่เจ็ด ในขณะที่แตงกวาที่เคลือบผิวสูตรที่หนึ่งจะปรากฏอาการของโรคเพียงบางส่วนในวันที่สิบสี่ และเก็บต่อได้ถึงวันที่สามสิบ แต่จะแสดงลักษณะแก่จัดคือ มีสีเหลือง ผิวยังสดใส ไม่เหี่ยวและไม่เน่า มะนาวที่ไม่ได้เคลือบผิวและเคลือบผิวด้วยสูตรที่สามจะเริ่มปรากฏอาการของโรคบางส่วนในวันที่เจ็ดและเน่าเสียทั้งหมดในวันที่สิบสี่ มะนาวที่เคลือบผิวด้วยสูตรที่สองจะเริ่มปรากฏอาการของโรคในวันที่สิบสี่และเน่าเสียทั้งหมดในวันที่สามสิบ ในขณะที่มะนาวที่เคลือบผิวสูตรที่หนึ่งจะปรากฏอาการของโรคเพียงบางส่วนในวันที่สามสิบ มะม่วงดิบพันธุ์น้ำดอกไม้ที่ไม่ผ่านการเคลือบผิวและเคลือบผิวด้วยสูตรที่สองและสามจะเริ่มปรากฏอาการของโรคในวันที่เจ็ด เนื้อจะนิ่มและเมื่อเก็บไปจนถึงวันที่สิบสี่จะเกิดการเน่าเสียบางส่วน ในขณะที่มะม่วงที่ผ่านการเคลือบผิวสูตรที่หนึ่งจะปรากฏอาการของโรคในวันที่สิบหก มะม่วงยังแข็งช่วยชะลอการสุกของมะม่วงได้ ส้มที่ไม่ได้เคลือบผิวจะเริ่มเหี่ยวในวันที่เก้าและเหี่ยวมากในวันที่สิบหก ส้มที่เคลือบผิวด้วยสูตรที่สองและสามจะเริ่มเน่าเสียในวันที่สิบหก ในขณะที่ส้มที่เคลือบผิวสูตรที่หนึ่งจะเริ่มเหี่ยวในวันที่สามสิบ สารเคลือบผิวผลไม้สูตรที่หนึ่งสามารถยืดอายุการเก็บรักษาผลไม้ตัวอย่าง ได้แก่ แตงกวา มะนาว มะม่วงดิบพันธุ์น้ำดอกไม้ ส้ม ได้นานกว่าที่ไม่ได้เคลือบผิว เจ็ด วัน ยี่สิบสาม วัน เก้า วัน และ ยี่สิบเอ็ด วันตามลำดับค่ะ สารเคลือบผิวผลไม้ที่สามารถยืดอายุผลไม้ตัวอย่างได้นาน ให้ผิวมันเงาคือ สูตรที่หนึ่ง ส่วนสูตรที่สองและสามที่มีความเข้มข้นของขี้ชันมาก จะทำให้ผลไม้ตัวอย่างที่เคลือบผิวแสดงอาการของโรคเร็วกว่า และผิวไม่มันเงาเหมือนผลไม้ตัวอย่างที่เคลือบผิวด้วยสูตรที่หนึ่ง จึงนำสารเคลือบผิวผลไม้สูตรที่หนึ่งมาเป็นสารเคลือบผิวผลไม้ชื่อ เอ็น เอช อาร์ แว็ก มาใช้เป็นสารเคลือบผิวผลไม้เพื่อยืดอายุในการเก็บรักษา เพิ่มความมันเงา เป็นสารจากธรรมชาติ ลดการสูญเสียน้ำ ลดรอยขีดข่วนค่ะ จากผลการทดลองเป็นไปตามสมมติฐานที่ว่าสารเคลือบผิวผลไม้จากขี้ชันและน้ำมันยางนาในอัตราส่วนที่เหมาะสม สามารถรักษาคุณภาพของผลไม้ให้มีอายุการเก็บรักษาที่นาน ลดการสูญเสียน้ำ และเพิ่มความมันวาวให้กับผลไม้
สำหรับประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากการทำโครงงานเรื่องสารเคลือบผิวผลไม้ธรรมชาติจากขี้ชันและน้ำมันยางนา มีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ได้ทราบอัตราส่วนที่เหมาะสมของขี้ชันและน้ำมันยางนา ในการเคลือบผิวผลไม้ตัวอย่างให้มีอายุเก็บรักษาได้นานขึ้น สอง ลดการใช้สารเคมี สาม นำความรู้จากภูมิปัญญาชาวบ้านมาบูรณาการให้เกิดประโยชน์
พวกเราขอขอบคุณค่ะ